ดีแบบไทยๆ แล้วก็ไปแบบสากล สวัสดีทุกทุกคน แบบสากลแล้วก็แบบไทย แบบสากลแล้วก็แบบไทย วันชัยกุลสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆชั้นอนุบาลสองทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ Teacher หนิง ในรายวิชาภาษาไทยประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
สระไทยมี สามสิบสอง เสียง เด็กๆอ่านไปพร้อมกับ teacher นะคะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเออ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลื้อ ลือ
เด็กก็ได้เรียนรู้สระของไทยไปแล้วใช่ไหมคะว่าสระนี้เรียกว่าสระอะไรและแต่ละสระมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะอ่าให้เด็กๆเปิดใบงานนะคะ เรามาดูใบงานของเราดีกว่า ว่าวันนี้ teacher จะพาทำอะไร เปิดไปหน้าที่ปั๊มวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคมนะคะ เป็นวิชาภาษาไทย หน้าที่มีทะเลมีเรือใบนะคะคำสั่งนะคะ เด็กๆเขาบอกว่าให้เด็กๆสังเกตภาพแล้วก็อ่านประโยคตามครู แล้วค่อยเขียนประโยคตามเส้นประให้สวยงาม ให้เด็กๆมาดูบรรทัดที่หนึ่งกันค่ะ teacher จะพาสะกดทีละคำนะคะ แล้วจะพารวมประโยคทีหลังนะคะอ่าข้อแรกบรรทัดแรกนะคะ จะมีทอทหารสระอะอ่ะสะกดพร้อม teacher ค่ะทออะทะ อ่ะคำที่สองจะมีสระเอลอลิง ลอเอเลอ่ะคำที่สามจะมีมอม้าสระอี อ่านว่ามออีมีคำที่สี่จะมีปอปาสระอู อ่านว่าปออูปู พอรวมประโยคเสร็จแล้วจะอ่านเป็นทะเลมีปูอ่ามองภาพสิคะ ทะเลมีปูจริงไหมอู้มีจริงๆด้วยค่ะ ปูอยู่ตรงนี้นี่นะคะ อ่ะ teacher จะพาอ่านประโยคที่สองอ่ะเหมือนเดิมเลยทอทหารสระอะทออะทะต่อไปนะคะสระเอลอลิงลอเอเลต่อไปคำที่สามค่ะมอม้าสระอีมออีมีต่อไปคำที่สี่นะคะสระโอลอลิงอ่านว่าลอโอโลต่อไปค่ะคำที่ห้ามอม้าสระอาอ่านว่ามออามาอ่ะเราสะกดคำบรรทัดที่สองทุกคำแล้วใช่ไหมคะ teacher หนิงจะพารวมประโยคกันนะคะอ่ะอ่านพร้อมกันนะคะทะเลมีโลมาอีกหนึ่งรอบนะคะทะเลมีโลมาอ่ะเด็กๆมองดูภาพข้างบนซิมีโลมาจริงไหมอุ้ยนี่ไงโลมามีจริงด้วยค่ะอ้าวต่อไปมาสะกดประโยคที่สามประโยคที่สามก็คือบรรทัดที่สามนะคะสะกดทีละตัวเหมือนเดิมนะคะทออะทะอ่ะคำที่สองลอเอเลคำที่สามมออีมีคำที่สี่นะคะกออกออ่ะ teacher หนิงจะพารวมประโยคแล้วนะคะอ่าประโยคที่สามรวมกันดูซิจะอ่านว่าอะไรอ่าอ่านว่าทะเลมีเกาะเออทะเลมีเกาะนี่เกาะที่ปูอาศัยอยู่นะคะเด็กๆก็ได้สะกดไปทั้งสามประโยคแล้วใช่ไหมคะอ่า teacher จะพาทบทวนอีกรอบนึงนะคะอ่าประโยคแรกอ่านว่าทะเลมีปูอีกรอบนึงนะคะทะเลมีปูอ่าเรามาดูประโยคที่สองกันค่ะประโยคที่สองทะเลมีโลมาอีกรอบนึงนะคะทะเลมีโลมาอ่ามาดูประโยคที่สามค่ะประโยคที่สามทะเลมีเกาะอ่าอีกรอบนึงนะคะทะเลมีเกาะอ่าพอเด็กๆสะกดได้และอ่านตาม teacher ได้แล้วให้เด็กๆใช้ดินสอค่ะเขียนตามเส้นปะให้สวยงามห้ามออกนอกเส้นเลยนะคะเขียนทั้งสามบรรทัดให้สวยงามแล้วก็มาระบายสีระบายสีให้ถูกต้องด้วยนะคะว่าน้ำทะเลสีอะไรน้ำทะเลสีแดงได้ไหมลูกไม่ได้น้ำทะเลต้องสีฟ้านะคะระบายให้สวยงามเลยอ่าอ่ะเด็กๆก็ได้ทำใบงานไปแล้วใช่ไหมคะอย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นให้เรียบร้อยและตรวจสอบดูซิลืมเขียนตัวไหนหรือเปล่าลืมระบายสีอะไรหรือเปล่าหรือว่าสวยงามหรือยังถ้ายังไม่สวยงามก็ให้เด็กๆทำเพิ่มเติมให้สวยงามนะคะอ่ะ แล้วช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝนตกบ่อย ให้เด็กๆอยู่ที่บ้านดูแลรักษาสุขภาพตัวเองอ่ะแล้วก็มีช่วงนี้มีไวรัสอะไรลูกโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ ก่อนที่เด็กๆจะออกนอกบ้านไปซื้อขนมหรือไปข้างนอกกับคุณพ่อคุณแม่ ให้เด็กๆใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะอ่ะเพื่อที่เราจะได้ รักษาร่างกายแล้วก็กลับมาเรียนในห้องเรียนกับ Teacher หนิงเหมือนเดิมนะคะอ่ะสำหรับวิชาภาษาไทย Teacher หนิงก็มีมาฝากไว้เท่านี้ พบกับ Teacher หนิงในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ Teacher หนิงขอบคุณค่ะ